อันนี้น่าลงมานี้ต้อง
ครับเดี๋ยวถ้าทีมไทยชนะสโลวาเนียใช่ไหมพ่อ
เสิร์ฟหนักบ้าง
3 เซตรวด
มาเดี๋ยวลูกนี้
นี่ครับเดี๋ยว
ไม่ลง
ชนะปุ๊บจะออกไปโดดเชือกเลย100 ที
เปลี่ยนหรือเปล่าครับ
ไปดูดิตอนนี้
เปลี่ยน
24 คะแนนแล้วครับ
24แล้วแน่แล้ว
แมตช์พอยต์อีกครั้งครับของทีมชาติไทย
นี่นะครับ24แล้ว
ฟ้าอยากโดดแน่เลย
7-24
ฟ้าอยากโดดแน่นอน
รับบอลเสิร์ฟดีๆก็มี
มา
มา
โอกาสจบได้
เดี๋ยวโดดเชือกให้ทีมชาติไทย100 ที
เข้าถึงจะแรง
อ้าวลงยังไม่ได้โดดนะครับ
เอา
เสิร์ฟ
ยังไม่ได้โดดครับรอลุ้นนะครับตอนนี้
ออกนะครับ เหลือพื้นที่เยอะพอสมควรนะ
18-24
นี่ครับ
match point นะครับแต้มเดียวเอง
เอส ลูกนี้ ลงพอดีครับ ขอเวลานอกครับไทยเบรกเกมก่อนครับขออีกแค่แต้มเดียวครับ
เบรกเกม
เกมตื่นเต้นมากเลยครับตื่นเต้นมากเลยครับ
นิ่ง นะไม่ต้องกลัวเรายังพอแก้ไขได้สิ่งสำคัญที่สุด
ตอนนี้โค้ชด่วนกำลังติวเข้มอยู่นะครับ
อ่านให้เร็วขึ้นให้เร็วแค่นั้นเองนะเราอ่านผิดอ่านผิด
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะเดี๋ยวไปเตรียมเชือกกระโดดได้เลยนะ
สำคัญนะถ้าตีไม่ตาย
แอมถามตรงๆอยากโดดไหมคะ
ก็โดดได้ครับสบายมากเราทีมชาติไทยอยู่แล้วครับสู้ๆ
เออสู้ๆ
เอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วค่ะเอาแล้วค่ะนี่เอาแล้ว
ยืดเยอะไปสโลวีเนียอาจจะได้ใจได้
ดูคะแนนครับดูคะแนน
แต่ยังเป็นแมตช์พอยต์ของทีมชาติไทยนะครับ
นี่นะคะ
เอาแล้ว
ดูครับว่าพรพันธ์ครับจะจ่ายให้ใครครับลูกนี้
เสิร์ฟโดยมิก้ามิโลซิ
ครับแต้มสุดท้าย
อีก คะแนนหนึ่งทัชชุออนรับได้ดีพรพันธ์ให้
match point
เอ้
เรียบร้
ยเรียบร้อ
อยไปโดดเชือกกันมา
ย ไปโดดเชือกกัน Let's go
โดด มา
เซตที่3ครับเป็นทีม
ไปค่ะ
โดดทีมชาติไทย
โดดเพื่อทีมชาติไทยนะคะ
ถ่ายไปนะครับถ่ายไปนะ
เอาเดี๋ยวเปิดไฟ เดี๋ยวเปิดไฟให้นะคะ
100 ที
อ้าว
100 ทีนะ
ไปทีนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 2 3 3 3 4 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9 4 10 4 1 4 2 4 3 4 4 4 5 4 6 4 7 4 8 4 9 10 5 1 5 2 5 3 5 4 5 6 5 7 5 8 5 9 6 10 6 1 6 2 6 3 6 4 5 6 6 6 7 6 8 6 9 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
เย้
เย้